อีกฝ่ายคือโดนแน่นอน หมา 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 เออ นั่นแหละ อ่ะ ต่อยไป โยนของขวัญไปก่อนหาลา เรียบร้อย The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงิน เจ็ด บาทในราคาถูกมากๆ สะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอน เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เลย ผมก็จะเอาตัวของลูเชลตัวนี้ไปลง พี พี กันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า patch หน้าเนี่ยมันมีข้อมูลหลุดออกมาทุกคนก็คือเป็นลูเชลตัวใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะฮะ ตามนี้เลยนะฮะ ก็มีด้วยกันอยู่สอง skill ที่หลุดออกมานะครับ แล้วก็แอนิเมชัน skill แรกเนี่ย Blessing of Light นะฮะ เหมือนกับ skill โจมตีหรือเปล่านะครับ ดูจากวิดีโอตรงนี้นะ อีกอันนึงคือ Flashing นะ ก็เป็น skill buff อีก skill หนึ่งหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็น skill โจมตี แต่ถ้าดูจาก skill สามเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น skill โจมตี ส่วน skill สี่น่าจะเป็น skill buff หรือเปล่านะฮะ อันนี้คือไม่แน่เหมือนกันทุกคนก็ต้องรอมันออกมาก่อนนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ก่อนที่ตัวลูเชลตัวใหม่จะออกมา เดี๋ยวเรามาเล่นลูเชลตัวเก่ากันดีกว่านะครับ เห็นคนเขาบอกว่าเออตัวเนี้ยมันไม่ได้แล้วพี่ พี พี นี่มันกากเหลือเกิน คือพลังต่อสู้มันเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับพลังต่อสู้ของตัวละครอื่น ก็มาดูกันว่ามันจะน้อยจริงหรือเปล่า มา เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ เออ แล้วก็คนไหนที่ถามกันเข้ามาว่าพี่เจ้าบอสตัวนี้เจ้าบอสตัวนั้นหรือว่าหอคอย Tower of Trial เนี่ยมันลงยังไง ผมก็มีช่องน้องมาแนะนำนะครับ ก็คือช่องของน้องดอยซิกาเลตเลย คนไหนที่ต้องการหาข้อมูลเกมเจ็ดบาปที่มันแบบมันแน่นๆนะนะ เพราะว่าเออผมก็ไปฟังน้องเขามาดูมันก็มันก็ใช้ได้อะนะ แล้วน้องเขาเป็นช่องที่เปิดใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe ก็มีพันกว่าเนี่ย คนไหนที่ต้องการข้อมูลนะครับ ก็ไป Subscribe ช่องน้องเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ใต้ล่างคลิปหรือว่าอ่าเดี๋ยวผมจะเปิดวาร์ปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ตามวาร์ปที่ผมเปิดไปเนี่ยนะฮะ คนไหนที่ต้องการข้อมูล เจ็ด บาปนะครับ ก็ไปตามน้องเขาได้ มา เราไปดูกันว่าทีมของลูเชลตัวนี้เป็นทีมอะไรนะครับ ไปดูกันฮะ นี่เลยนะครับทุกคนเป็นทีมนี้เลย ผมจะใช้ลูเชลตัวนี้แน่นอนแหละว่าเป็นตัว passive passive ของลูเชลถ้าพลังต่อสู้ของลูเชลมีพลังต่อสู้มากกว่าอีกฝ่าย อีกฝ่ายจะโดนลด stack ของพลังป้องกันเนี่ยครึ่งหนึ่งเลยคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบครึ่งหนึ่ง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ถือว่าเยอะมากนะฮะสาม turn นะครับ แน่นอนว่าเรามาเป็นตัว support ให้กับตัวของลิเลียตัวนี้ ลิเลียตัวนี้ก็แน่นอนแหละ มี passive ขี้โกงอยู่ก็คือของเทพ แล้วก็ passive นี้ด้วยคือขี้โกงทั้งสอง passive เลย ถ้ายิ่งเลือดของลิเลียเยอะก็จะตีแรง แล้วก็ passive เนี่ยถ้ายิ่งอีกฝ่ายมี debuff เยอะ stack ก็จะเพิ่มขึ้นตาม stack ของ debuff ที่อยู่บนตัวของอีกฝ่ายห้า stack ด้วยกันนะครับ ก็เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะ เยอะมากนะครับ มันก็ใช้ combo กับเคียวไงนะฮะ แล้วก็มีเดสเพียสหรือว่าเดสเพียสของเราก็เป็นตัว passive critical ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ สามพันเก้าร้อย นะครับ มาดูกันซิว่าทีมของจานหมีทีมเนี่ยมันจะรอดไหม นะฮะพลังต่อสู้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับถือว่าน้อยไหมมันก็น้อยนะถ้าเทียบกับทีมแล้วผมว่าน้อยอยู่นะครับด้วยที่ว่ามีตัวของเดสเพียสเนี่ยเป็นตัวล้างในส่วนของพลังต่อสู้ไว้อยู่ไงเพราะว่าเดสเพียสมีพลังต่อสู้ที่น้อยแต่ไม่เป็นไรนะฮะระดับจานหมีแล้วเปิดก่อนเปิดหลังค่าเท่ากันอีกฝ่ายคือโดนแน่นอนมาทุกคนไปลุยกันฮะตาแรก ส่งท้ายลูเชลกันหน่อยสิ มันจะเบิ่มเบิ่มขนาดไหนลูเชลนี้อ่ะ passive ได้ข่าวว่าโดน nerf นี่เราเนี่ย มามาดูกันซิว่ามันจะเบิ่มเบิ่มอย่างที่ผมต้องการหรือเปล่าตอนนี้ผมโดนเปิดก่อนด้วยเพราะว่าพลังต่อสู้ผมมีน้อยนะครับ เห็นปะพลังต่อสู้อีกฝ่ายเขานี่คือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน เลยนะถือว่าเยอะจัด ตีมาที่ลิเลียด้วยว่ะเฮ้ย ใจเย็นนะ เพื่อนอย่าพึ่งโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งตายลิเลียของพี่ ลิเลีย
これはどうだ。
อย่าพึ่งตายลิเลียของพี่ แต่ว่ารู้สึกว่าพลังต่อสู้เขาเนี่ยไม่โดนลดลงไปเลยนะ เพราะว่าพลังต่อสู้เขาเยอะกว่าผมไง อ่ะมาดูกันเนี่ย <laughs> ไม่ลดลงไปเลยนะครับไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมยังไหวอยู่นะครับมาแล้วก็ฟาดไปนะฮะ ก็ดูสิมันจะ
この程度なの。
เป็นยังไงล่ะครับผมแล้วก็ลดไปเงามายา หนึ่งสองสามสี่ไงขอดูดเลือดขึ้นมาหน่อยนะฮะเลือดไม่ขึ้นด้วยดูดเลือดไม่ขึ้นด้วย โอเคนะฮะตาแรกดูทรงแล้วน่าจะแตก <laughs> เพราะว่าผมโดนเปิดก่อนไงอาการไม่น่าจะรอดนะเฮ้ยแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับดูซิว่าเคียวผมเนี่ยมันจะ ทำอะไรได้บ้าง <laughs> เพราะว่าไอตัวบอสผมตายแล้วลิเลียผมตายไปแล้วนะ
これはどうだ。
เออมาดิครับมาเจ้าเคียวเจ้าเคียวไหนแผงฤทธิ์หน่อยสิเจ้าเคียวของพี่
Yeah, boy.
มาครับผมเราขอต่อยไปที่ดัตก่อนเลยนะฮะต่อยไปแล้วก็ ต่อยไปอย่างนี้แล้วก็ฟาดไปนะครับ นี่นี่นี่ไงล่ะขอสักนิดหนึ่งก็ยังดี มันจะเป็นยังไงวะแล้วก็ไป ปาดไปฮึบ โอ้โหไม่ลดเลยวะ <laughs> ดูทรงและอาการไม่ค่อยดีเราขอแบบ say goodbye ทีมนี้ก่อนเลยแล้วกันระดับจานหมีแล้วเปิดก่อนเปิดหลังค่าเท่ากันอีกฝ่ายคือโดนแน่นอนโดนแน่นอนโดนแน่นอน วอร์มมือไปวอร์มมือตาแรกนะฮะมาตาที่สองผมขอเปิดก่อนเลย อยากรู้ว่ามันแรงหรือเปล่าไงมาครับก็เป็นคลิปลาจากแล้วกันนะลูเชลตัวนี้นะ เป็นคลิปสุดท้ายแล้วทุกคนก็ไว้อะไรให้กับลูเชลตัวนี้ด้วย เราก็มารอลูเชลตัวที่สองกันดีกว่านะครับแบบลูเชลแบบจริงๆอะนะไม่ใช่เป็นร่างทรงที่เป็นมาร์กาเร็ตนะฮะเอาเป็นลูเชลจริงๆเนี่ยเราต้องรอนะ อ่ะนะครับมา ขอฟาดเลยแล้วกัน ขอฟาดเลยละกันนี่ไงเราเต็มเต็มหน้าไหมล่ะ นี่นี่นี่ปาบโอ้โหแรงๆว่ะแล้วก็เคียวต่อยหน่อยสิต่อยหน่อยสีเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนกันเชียว มาครับผมอีกฝ่ายมีอลิซาเบธนางฟ้าด้วยนะฮะแต่เรามีลูเชลอยู่นะ แล้วก็อีกฝ่ายโดนลดป้องกันไปด้วย เออโย่ว่ะ what's up man ว่ะยังก่อนนะ what's up man นะตีที่เคียวนะครับป๋านะเหมือนเขารู้ดีแต่ก็ผมว่าไม่น่าจะได้แล้วแหละเคียวผมไม่น่าจะตายนะ เอ้ยยังยังยัง ป๋าจะมาตีที่เคียวผมอย่างนี้ไม่ได้เราก็ตัดกำลังอีกฝ่ายโดยการตีไปก่อนแล้วกันนะฮะอ่ะตีไป แล้วก็อย่างนี้ไปจิ้มไปสองใบเดี๋ยวก่อนลืมล็อกเป้า <laughs> อ่ะตีไปอย่างนี้แล้วก็จิ้มไปสองใบผมคิดว่าน่าจะตายอยู่นะอ่ะอย่างนี้ไปแล้วกัน ไปครับผมเงามายา นี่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 เป็นไงเลือดเหลือหนึ่งจิ้มรอบที่หนึ่งขอจิ้มอีกรอบหนึ่งจิ้มรอบที่สองเรียบร้อยโกเทอร์เขียวก็ตัวแตก ตัวแตกแบบระเบิด โอเคการ์ดถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะทุกคนมีการ์ดโยนสองใบเลยนะอ่าฮะเขาก็เปิดโล่มาว่ะแล้วก็ตีมาที่เคียวนะครับวาเลโนถาไทยเคียวบอกว่าลาก่อนตายก็ได้ ผมต้องจัดการป๋าไปก่อนนะเพราะว่าป๋ามันเป็นตัวปัญหาของผมนะจัดการเขาไปก่อนนะฮะอ่ะอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวก่อน เราใช้โชว์ไปนะครับหนึ่งใบแล้วก็โชว์ไปต่อ แล้วก็ลิเลียเนี่ยตีไปที่ป๋านะ โชว์แล้วก็โชว์อีกใบ โชว์แล้วก็ไปครับผม ของขวัญสุดพิเศษมากๆเลยแหละป๋าน่ะ นี่ไงแล้วเลือดเหลือหนึ่งไง มาฮะผมไม่รู้ว่าป๋าเขาจะฮิวเลือดขึ้นมาหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเปิดโล่เก่งเออ เปิดโล่เก่งโอ้ stun ลูเชล ไม่เป็นไร เราเล่นอย่างนี้ก็ได้เพื่อนไปครับผมอ่ะ เราเล่นเกน ulti สองตัวมาเลยแล้วกันนะ มาครับ ulti ก็จะมาสองตัวอย่างนี้รอวันระเบิด ระเบิดแน่นอนนะตาหน้าอีกฝ่าย buff ก๊อตหายไปแล้วด้วยนะโอ้โหเขากลางโลกเก่งจัดอะอีกฝ่ายอะ stun เก่ง ทำจริง stun เก่งจัด มันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างนี้นะแล้วก็ไป ตีไปที่ป่าไม่รู้ตีเข้าหรือเปล่านะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเรามีนี่อยู่นี่ถอน buff อยู่นี่ลืมดูนะถอน buff ไปก่อนแล้วก็ฟาดไปนะครับ ที่ป่าสองใบผมว่าน่าจะตายอ่าถอน buff ไปเลย มา ไปครับผมโอ้โหหนึ่งแสนกว่าแล้วก็ปิดฉากด้วยสองใบ โยนของขวัญใส่หน้าคุณหน่อยหนึ่งใบแล้วก็อีกใบไปที่อลิซาเบธนางฟ้าเรียบร้อย จี จี นะตาที่สองถ้าเปิดก่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าถ้าเปิดทีหลังก็จะแตกนะ เรียบร้อยนะตาที่สองโอเคมาตาที่สามนะครับ มาฮะตาที่สามจะเบิ่มเบิ่มหรือเปล่าตาที่สามเนี่ยผมจะได้เปิดก่อนหรือเปล่าประเด็น ผมว่าผมได้เปิดก่อนหรือเปล่า เออ อย่างชอบเมลิโอดัสึ เมลิโอดัสึโดนดิอย่างเงี้ยเมลิโอดัสึนี่ โดนดิ ไปครับผมตีไปฮะเมลิโอดัสึนะ แล้วก็ต่อยไปที่ดัตเลยแล้วกันนะฮะอ่ะต่อยไปโยนของขวัญไปก่อนหาลา เรียบร้อยโดนรถเกาะด้วยแหละอีกฝ่ายนะก็เลยโดนแรง นี่นี่ตีภาพแล้วก็ฟาดไปเคียวเนี่ยนี่โอ้โหโอ้โหถ้า critical นี่โกเทอร์นี่ไปหวันไปแล้วไม่ critical ไม่เป็นไรอีกฝ่ายมีบันนรกนะ โอเคนะครับการ์ดถือว่าขึ้นดีอยู่ turn หน้าผมก็จะสับไปที่โกเทอร์เขียวแล้วกันนะฮะมาโย่วะเฮ้ยโย่วะซับโย่วะซับแมน โย่วะซับแมนมาดิครับมาบั่นทอนจิตใจตีที่เคียวอีกแล้ว แต่ว่ายังก่อนนะตีที่เคียวเนี่ยก็ยังก่อนนะเรามาครับแล้วก็ตีไปที่โกเทอร์เลยแล้วก็ไป ก็จิ้มดิซาโยนาละเรียบร้อยโกเทอร์ก็ตัวระเบิดแล้วก็ป่าก็ตัวระเบิดไปอีกตัวหนึ่งไป เงามายาลดเกณฑ์ ulti สองลูกไงเล่า โอ้โหอืมถ้าคือมีจังหวะแบบตอน damage ที่ต้นคริสต์มาสหล่นหน่อยนะป่านี่บินไปแล้ว แม่ buff มาว่ะเฮ้ยแล้วก็บันปาดมาครับผม ก็ยังก่อนนะบันนะบันนี่คือตีไม่เข้าแล้วนะฮะเพราะว่าเรามีเผาไหม้ไงเผาไหม้ช่วยคุณได้มาเราก็ตีไปฮะแล้วก็ที่จริงคือใช้ไอ้นี่ตีไปเลยก็ได้อย่างนี้นะเออนะฮะผมว่าป่าน่าจะตายแหละ ไปครับผมหนึ่งสองสามสี่นี่ไงแล้วก็ฟาดไปฟาดไปเบิ่มเบิ่ม ฟาดไปเบิ่มเบิ่มแล้วก็ต่อยไปดิครับ ขอหน่อยละกันนะหนึ่งสองสามนี่ไง หมัดชุดไงหมัดชุดมาอีกฝ่ายอีกฝ่ายก็ buff ยับยับเหมือนกันนะไอไอตัว buff ของบันเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยปาดมาเฮ้ยแรงอยู่แหละเราน่ะแต่ว่ายังก่อนผมมีลิเลียลิเลียของเราถอน buff ไปแล้วก็ตีไปฮะก็ปิดฉากบันนรกเลยดีกว่านะจังหวะนี้ถอน buff ไปก่อนแล้วก็ ulti ไปที่หน้า มังกรเอ๋ยไปแดกมาหน่อยโอ้โหหนึ่งแสนกว่าแล้วก็ต่อยไปฮะเคียวนะ ปับปับโอ้โหตายเรียบร้อยนะลิเลียบอกว่าอดปิดฉากเลยพี่มันตายก่อนนะน้องไว้ตาหน้าแล้วกันเรียบร้อยนะตาที่สามนะครับ ตาที่สี่นะ ขอเจอทีมตึงๆหน่อยเด้ตาที่สี่นะ เจอกับออเมต้าอีกแล้วมาครับผมออเมต้า อืมการ์ดก็ใช้ได้อยู่นะ
Okay.
ถือว่าแหลม การ์ดถือว่าแหลมมาก ไปครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะ step เดิมแล้วก็ต่อยที่หน้าไป ขอ debuff ไปก่อนนะหนึ่งใบโอเคโอเคเออนั่นแหละแล้วก็ไปครับผมโยนของขวัญสุดพิเศษไงล่ะ critical ไม่มาด้วย เรียบร้อยดัดมืดก็ตัวแตกดัดมืดตัวแตกไปแล้วอย่างนี้ก็เล่นง่ายแล้ว นะฮะ ตัว sup เป็นมาร์กาเร็ตนะ ไม่รู้ว่าเขาจะล้าง debuff หรือเปล่าผมว่าน่าจะยังไม่ขึ้นหรือเปล่าการ์ดคิดว่าน่าจะยังไม่ขึ้นนะการล้าง debuff ของเขาเนี่ย ก็เลื่อนขั้นให้กับป๋ามาเลยมา อ่าโยว่ะเฮ้ยโย what's up โย what's up แต่ว่ายังก่อน ยังก่อนเพื่อน ตีที่เคียวอีกแล้วถมที่เคียวอีกแล้ว ยังไงอะยังไงอะครับยังไม่ตายนะ ยังไม่ตายนะฮะ มาครับผม ก็ใช้ลิเลียเหมือนเดิมนะนี่ไป แล้วก็อ่ะอย่างนี้มาแล้วกัน แล้วก็ใช้พี่เคียวเนี่ยปาดหน่อยสิ มาครับผมลิเลียก็ตีไปก่อนนะฮะ หนึ่งใบ เจ็บไหมล่ะเพื่อนโทษนะฮะแล้วก็เคียวปาดหน่อยน่าจะตายหรือเปล่าตายไหม อืมไม่ตายโอเคเลือดเหลือหนึ่ง เลือดเหลือหนึ่งอะไรจานเลือดเต็มเลย แต่ก็เรามี skill เทพอยู่นะตาต่อไปผมว่าน่าจะแตกผมจะตีที่มาการเลตนะครับตาต่อไปนะอ่าเลื่อนขั้นให้กับป๋ามาเลยคือเลื่อนขั้นหมู่นั่นแหละ
シグマを勝利へ導く。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีหมู่มาเลยว่ะไอ้ฝ่ายเกินไปเกินไป ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ <laughs> ลาก่อนนะเพื่อน เราจะคิดถึงนายว่ะมาครับผมแล้วก็โชว์ไปนะ ก็ตัวแตกหมู่แหละจังหวะนี้ หมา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 เออนั่นแหละ แล้วก็โยนของขวัญใส่หน้ามาการเลตไป
あら、
ลาก่อย
この程度なの？
ไปดิครับเรียบร้อยนะตาที่สี่ แบบเบิ่ม
これでまた一歩野望に近づいたのね。
ๆมาทุกคนตาที่ห้าขอทีมแรงๆหน่อยขอทีมถึกๆหน่อยดิอยากรู้ว่าทีมถึกๆเนี่ยเป็นยังไง เจอกับอาห้ารู้ดีรู้เรื่องเลย คือทีมเนี้ย บางคนก็บอกไม่ไม่ตีเคียวก่อนซึ่งผมว่าตีตัว damage เข้าไปก่อนน่าจะง่ายกว่านะครับแต่อ่ะเดี๋ยวตีเคียวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับมา ไม่โดนสับก็โดนระเบิดอ่ะ <laughs> มาดีครับ นี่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 ไงแล้วอ่ะขอแรงๆหน่อยสิ
この程度なの？
มาเรียบร้อยนะ critical ด้วย แล้วก็ต่อยที่ป๋าตายไหม เลือดเหลือหนึ่งอีกแล้ว เหลือหนึ่งอะไรจานเหลือเต็มเลยการ์ดถือว่าขึ้นไม่ค่อยดีนะคือการ์ดโยนของขวัญไม่ออกนะ แต่ก็ลองดูได้ มาดิครับอีกฝ่าย อ่ะเซลดิส ลดเกต ulti ว่ะ แล้วก็ป๋าเฉอวันนะตีมาที่เคียวนะครับหมุนตัวตีมาเลยแล้วก็แรงด้วยนะ มาฮะเฮ้ยดัดว่าโอล่าจอกเกราะมาแต่ว่าดัดไม่ค่อยแรงแหละเพราะว่าตัว debuff เขาหาย แต่แต่แต่ป๋าเนี่ยคือแรงจัดการป๋าไปก่อนนะมันจะยากกว่าถ้าเอาป๋าเก็บไว้นะ มาครับผม ต่อยไป เรียบร้อยไหมเรียบร้อยแหละ เงามายา ไปฮะของขวัญสุดพิเศษของพี่ให้น้องเลยนี่ไงนะต้นคริสต์มาสต่อยไปโอเค โยนของขวัญขึ้นหน่อย เป็นการ์ดเคียวที่ขึ้น อ่าลดเกรดอีกแล้วลดเกรดอีกแล้วลดเกรดเก่งทุบที่ใคร ตีที่ลูเชียวนะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตายยังได้อยู่ มาตีไปฮะจังหวะนี้ตีไปฮะ ลาก่อนนะดัดมืด มืดสมชื่อแน่นอนนี่ไงปาดปาดปืด
あら、この程度なの？
เออนั่นแหละก็ลาก่อนแล้วกันนะครับตานี้นะผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วแหละ เจอบอทนะตาสุดท้าย เผลอๆได้เป็นคนกดออกตั้งแต่เจอผมครั้งแรกแล้ว แต่ว่านี่คือบอทไง โยนของขวัญไปหน่อย นี่ไง ให้ของขวัญด้วยต้นคริสต์มาส แล้วก็ปาดไป ปาดเลยโอ้โหเลือดดำ
あら、
โยนของขวัญปิดฉากงานเรียบร้อย
この程度なの？
ตาที่ห้าก็ระดับพักการนะตัวนี้
Yeah, boy.
โอเคนะครับผม
これでまた一歩野望に近づいたわね。
โอเคนะครับผมวันนี้ก็ลงให้ดูเป็นไงบ้างนะฮะลูเชลเป็นไงเองลูเชล <laughs> รู้สึกว่าตาแรกนี่คือถ้าโดนเปิดก่อนนี่คือการันตีเลยว่าทีมแตกแน่นอน พลังต่อสู้ก็น้อยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือพลังต่อสู้ของลูเชลนี่คือเป็นอันดับแบบ top ห้าของเกมเลยนะแต่คือตอนนี้คืออันดับน่าจะอยู่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แหละแต่น้อยมากถ้าเทียบกับตัวละครเฟสในเกมที่ออกมาใหม่เนี่ยลูเชลนี่คือแบบตกอับมากเลยนะครับลูเชลสีฟ้าตัวเนี้ยก็มาดูกันว่า gen ต่อไปเนี่ยลูเชลตัวนี้เนี่ยมันจะมีบทบาทขนาดไหนใน PVP นะครับหรือว่าในลงดันก็เดี๋ยวเราไว้ดูกันแต่ผมคิดว่าคงน่าจะเป็น PVP แหละนะครับลูเชลคงไม่เอาไปลงดันกันหรอกนะคิดว่าอย่างนั้นโอเคทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปส่งท้ายลูเชลตัวนี้แล้วกันนะฮะคนไหนที่ชอบหรือว่าเป็น main ตัวนี้เนี่ยก็รอติดตามตัวเนี้ยเป็นสีใหม่หรือว่าเป็น gen ใหม่ได้เลยผมว่าค่อนข้างชัวร์แล้วนะเพราะว่ามันมีโมเดลแล้วก็ skill หลุดออกมาแล้วไงเป็นแอนิเมชันตอนใช้ skill อะถ้าไม่ใช่ตัวละครก็คงจะเป็น Final Boss นะครับแต่คงไม่ใช่ Final Boss หรอกน่าจะเป็นตัวละครแหละแต่ก็มาดูกันว่าจะเป็นสีอะไรหรือว่าเป็นตัว gen ไหนโอเคคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้คนไหนที่ชอบลูเชลหรือว่าชอบพี่เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามไปด้วยนะส่วนนั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีผม